มีพลังงานบางอย่างก็แล้วกันนะครับที่ทำให้เรารู้สึก connect แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความสนใจ ในเรื่องของพระเจ้าเราก็รู้สึกว่าเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติขึ้นมาก็เลย ถามน้องว่า ช่วงนี้พี่เองก็ไม่มีอะไรทำเนาะก็ อยากลองไปโบสถ์ดูสักครั้งหนึ่งน้องพอจะแนะนำได้ไหมน้องก็แนะนำมาเป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านนะครับก็คือคริสตจักร เฟรนชิพอยู่ใกล้บ้านผมพอดีน้องให้เบอร์อาจารย์มาผมก็เลยโทรไปครับก็แบบอาจารย์ครับผม วันอาทิตย์นี้ผมขอเข้าไป ที่โบสถ์ด้วยได้ไหมครับอะไรเงี้ยอยากไปดูอยากไปเห็นอะไรเงี้ยฮะซึ่งอาจารย์ก็โอ้ยินดีต้อนรับเลยครับน้องชื่ออะไรครับ ผมชื่อโน้ตครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวโบสถ์เราจะเปิดช่วงเวลานี้เวลานี้นะเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวยินดีต้อนรับนะครับ เช้าวันอาทิตย์นั้นก็ ไปแบบตาดำๆนะฮะก็ เดินเข้าไปที่โบสถ์แล้วก็ อารมณ์ก็จะเหมือนคน introvert ที่นั่งอยู่ในโบสถ์แล้วแบบ เงียบๆแบบ ได้แต่ดูแต่ว่าไม่ค่อยกล้ามีส่วนร่วมไม่ค่อยกล้าอะไร จนแม้กระทั่ง อาจารย์สมหมายพูดออกมาว่าแบบวันนี้มีใครมาโบสถ์ครั้งแรกบ้าง ผมยังไม่กล้ายกเลย <laughs> ผมก็แบบได้แต่แบบ เงียบๆใส่แมสแต่อาจารย์จำผมได้ฮะ อาจารย์จำผมได้ว่าผมมาใหม่ แล้ว คุณโน้ตนี่คุณโน้ตเมื่อคืนโทรหาผมเมื่อคืนโทรหาผมเชิญครับเชิญครับผมก็เลยลุก ไปด้วยความแบบรู้สึกแบบ ยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือตอนที่อาจารย์สมหมายอธิษฐาน ให้กับผมตอนที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละฮะ จู่ๆผมก็ ยกมือ แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมโอบกอดคำอธิษฐานนี้ และมีส่วนร่วมกับคำอธิษฐานนี้อย่างมากเลย ผมรู้สึกได้เลยครับว่าตอนนี้ อบอุ่นและท่วมท้นอยู่ข้างในอย่างบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรารู้สึกว่าเรามีพระเจ้าอยู่จริงๆแฮะ ทำให้ผมตัดสินใจ ลุกขึ้นมาแล้วก็ไป ขายของที่ตลาด ฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมจะไม่มีวันทำแน่ๆ <laughs> เพราะ ไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดและไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ขนาบไปกับการที่เราเริ่มไปโบสถ์ จากอาทิตย์แรกก็เข้าไปอาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3ด้วยนะฮะแล้วเราได้เจอผู้คนที่หนุนใจเราแล้วเราได้เจอเพื่อนๆมากขึ้นเป็น safe zone ที่นี่เป็นเหมือน safe zone พอหลังจากที่เราได้รู้จักกลุ่มคนเพื่อนๆที่อยู่ที่คริสตจักรแล้วเนี่ยเราก็ค้นพบว่า พวกเขา healthy เป็นคนที่ healthy มีพระเจ้าทรงนำอยู่ไม่ว่าพวกเขาจะเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเองอ่ะ ก็ควร ลุกขึ้นมานะเพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่ เราต้องเรียนรู้ที่จะทำสิ่งใหม่ๆบ้างแล้ว